สวัสดีครับ ผมเอก 59 Auto นะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีรถสวยๆมาฝากเช่นเคยนะครับ เจอผมเนี่ยก็มีของสวยๆ ติดไม้ติดมือมาฝากตลอด วันนี้ก็มีสำหรับรถอีโคคาร์คันหนึ่งที่ออกแบบมาสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะ รถสวยมือเดียวนะครับ ไมล์ไม่เยอะ แล้วก็สภาพภายนอกภายในเนี่ยกริบมากๆ แล้วก็ที่สำคัญราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็คือ Mazda สอง ตัวนี้เป็นรถ Hatchback ห้า ประตูนะครับ เป็นโฉม ห้า ประตู ตัวนี้คือ หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวเครื่องยนต์เบนซินปี สองพันสิบเจ็ด รถสวยๆ แบบนี้มือเดียว ไมล์ก็ แปดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ที่สำคัญครับ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาท ถูกมากๆตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่าคันนี้มีตรงไหนน่าสนใจแล้วก็น่าจับจองมากน้อยแค่ไหนมาดูครับสำหรับตัวด้านหน้านะออกแบบมาในสไตล์ของ Kodo Design นะครับสำหรับตัว Mazda เทคโนโลยี Skyactiv ของเขาอยู่แล้วนะ ด้านหน้าไฟหน้าของเขาออกแบบมาสวยๆ เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่ มีการเล่นลวดลายนะครับ ที่เป็นลายตะข่ายทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดูหรูหราด้วย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกหรือว่าไฟ fog lamp มาให้นะครับ ในส่วนของตัวกันชน มีการเล่น layer ในส่วนของตัวกันชนทำให้ดูด้านหน้าเนี่ยสวยแล้วก็ดุดันมากๆนะครับ กระจกบานหน้าด้านหน้าก็ขนาดใหญ่นะ ด้านหน้าสวยมากๆ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อมาครับ เราเลี้ยวมาดูในส่วนตัวด้านข้างสำหรับเจ้าคันนี้นะ ออกแบบมาก็สวยมากผมว่าเป็นรถอีโคคาร์คันหนึ่งที่ออกแบบสวยที่สุดแล้วนะครับ ด้านข้างก็เป็นแบบสไตล์ท้ายตัด ห้า ประตูนั่นเอง เป็นรถสไตล์ Hatchback นะครับ มีกันสาดติดมาให้นะครับ แล้วก็ตัวมือจับก็มีการติดตัวกันรอยนะ ทั้ง สี่ บานติดมาให้นะครับ กระจกมองข้างที่เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ ด้านข้างออกแบบสวยที่สำคัญตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะ เป็นล้อแม็กติดรถ ขนาด สิบห้า นิ้วที่ขนาดกำลังดีประหยัดน้ำมันแน่นอน แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างนิ่มนะครับยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ที่สำคัญสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ เป็นสี gun metallic หรือว่าสีเทาเข้มนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับ ตัวด้านหลัง ค่อนข้างสวยนะ ไฟทงไฟท้ายเนี่ยสวยเลยจัดเลย แต่ว่าก่อนอื่นเราไล่ตั้งแต่ตัวแนวหลังคาด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบ shark fin นะ สวยๆ มีไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้าก้านปัดน้ำฝนมีมาให้ครบแล้ว ที่สำคัญตัวนี้มีกล้องหลังพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังมีมาให้เลยนะครับ แล้วก็มีปลายท่อมาให้สวยๆ ตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะ ยามค่ำคืนเนี่ยสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูหน่อยดีกว่า อ่าเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ เปิดได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะสำหรับเจ้าคันนี้นะ สภาพไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะ ตะเข็บเดิม อาร์คเดิม ขอบซิลิโคนเดิม น็อตไม่มีขยับในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับ สามารถพับลงไปได้แยก สี่สิบ หกสิบ ซ้ายขวา มีม่านบังสายตามีมาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานติดรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงประแจต่างๆเนี่ย ตัวนี้มีมาให้ครบเลย อ่ายางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบไม่เคยผ่านการใช้งานที่สำคัญคันนี้รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะ หลังเดิมๆเลยสำหรับตัวนี้อ่ะ ดูบานด้านนอกสวยๆกันไปแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารกันต่อตามผมมาเลยครับ เราเข้ามาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า Mazda สอง คันนี้นะอย่างที่ผมบอกคือโหโฉมเนี้ยออกแบบมาสวยมากๆนะครับการตกแต่งต่างๆของเขาภายในเนี่ยโหสวยเลยนะมีการเล่นในส่วนของตัวสีเงินเมทัลลิก ลาย Kevlar ต่างๆแซมในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารดูลงตัวมากๆผมไล่มาตั้งแต่ตัวเบาะกันดีกว่านะครับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะมีการเล่นลาย cutting ที่สวยมากนะครับมีการใช้ผ้านะครับที่เป็นลายตะข่ายสลับกับตัวแถบด้านบนนะ สวยแล้วก็ที่สำคัญเบาะนั่งสบายมากนะครับแล้วก็ภายในใหม่กิ๊บเลยปีกไม่มีล้มเบาะไม่มีฉีกไม่ขาดสภาพสวยกิ๊บ แล้วมาดูส่วนอื่นกันต่อนะในส่วนตัวอื่นนะครับไล่มาตั้งแต่พวงมาลัยดีกว่าเป็นแบบ multifunction สามก้าน V shape ออกแบบ cutting สวยเป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะตัวนี้ด้านขวาก็สามารถรับสายวางสายแล้วก็เล่นในส่วนของระบบมัลติมีเดียต่างๆได้อย่างครบครันนะครับตัวนี้กุญแจเป็นแบบ push start ครับ ตัวนี้นะครับพอเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีหน้าจอ display ที่ขึ้นความเร็วที่กระจกบานหน้าด้วยตัวนี้เป็น option เสริมเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวแผงเรือนไมล์ของเขาเป็นแบบอนาล็อกตรงกลางเนาะเป็นตัวบอกวัดรอบนะครับแล้วก็มีความเร็วส่วนซ้ายขวาด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวตำแหน่งเกียร์แล้วก็หลักกิโลนะครับสำหรับไมล์คันนี้อยู่ แปดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองรถสวยจริงๆ book ครบกุญแจครบหายห่วงส่วนด้านขวาก็จะเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะตัวนี้ก็แสดงค่าการทำงานต่างๆของตัวรถอย่างเช่นอุณหภูมิระยะทางที่สามารถจะวิ่งได้แล้วก็ปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับค่าตัวนี้บอกแบบเรียลไทม์นะครับมาดูแผงคอนโซลหน้านะครับแผงคอนโซลหน้ามีอะไรบ้าง ได้หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วเป็นหน้าจอ touch screen นะนะครับตัวนี้มีมาให้นะครับ สามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้มีพอร์ตเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ ยู เอส บี มาให้ครบครันนะครับมีพอร์ตสำหรับใส่ เอส ดี card สำหรับตัวระบบ Navigator มาให้ด้วยดีมากเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็กระเถิบมาในส่วนของตัวแผงคอนโซลนะอยากบอกตัวนี้เขามีการเล่นในส่วนของตัวหนังที่บุนิ่มมานะครับนี่เนื้อสัมผัสดีมากแล้วก็เส้นสายที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือของเขามีการแซมในส่วนของตัวลายคาร์บอน Kevlar ต่างๆมีมาให้นะครับ ไล่ลงมาด้านล่างเป็นแบบชุดแอร์ที่เป็นแบบแอร์ออโต้ตัวนี้เย็นจับใจหายห่วงนะครับไล่ลงมาก็จะเป็นที่ใส่ ซี ดี นะอยู่ตรงนี้เองแล้วก็สายชาร์จนะครับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ยู เอส บี ก็มาอยู่ตรงนี้ครบครันนะครับไล่ลงมาที่ชุดเกียร์ชุดเกียร์ตรงนี้เป็นแบบออโต้นะครับเป็นเทคโนโลยี Skyactiv ตัวนี้สามารถ change เกียร์บวกลบได้ที่เกียร์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้สองโหมดนะเป็นโหมด Eco แล้วก็โหมด Sport นะครับนี่มีมาให้ที่สำคัญตัวนี้นะครับเขามีแผงควบคุมชุดเครื่องเสียงมาให้นะครับเป็น Center Command อยู่ใกล้ๆมือตรงนี้นี่เองเพราะว่า ตัวหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้ครับถ้าเราขับเกินความเร็วที่กำหนดประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยตัวหน้าจอจะไม่สามารถ touch screen ได้เราต้องสั่งการใช้งานผ่านตัว Center Command ตรงนี้นะครบครันแอร์แอร์เย็นหายห่วงแล้วก็แอร์บล็อกแอร์แบ็กระบบความปลอดภัยต่างๆที่เขาให้มาครบ ที่สำคัญภายในคันนี้สวยมากนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลค่อนข้างดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่ามาครับ เรามาดูห้องเครื่องนะคันนี้จัดว่าสะอาดสะอ้านเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับให้แรงม้าเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานที่สำคัญนะตัวนี้ได้เทคโนโลยี Skyactiv กับตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์แบบ Skyactiv ของเขานะครับ อัตราร่งอัตราเร่งเนี่ยกระฉับกระเฉงมากๆเรี่ยวแรงก็เหลือเฟือนะระบบไฟระบบเกียร์ระบบช่วงล่างระบบเครื่องยนต์ต่างๆสมบูรณ์พร้อมใช้งานแน่นอนครับสำหรับเจ้า Mazda สอง คันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะอยากให้ดูตามน็อตต่างๆสติ๊กเกอร์ต่างๆรอยอาร์ต่างๆเดิมสนิทสำหรับคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับน่าสนใจสำหรับตัวนี้ก็ถ้าสนใจ สอบถามเรียกกันมาดูได้นะสำหรับตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ อ่าเดี๋ยวปิดฝานิดนึง ก็สำหรับตัว Mazda สอง ตัวนี้ที่ผมพามาฝากนะตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ราคาอย่างที่ผมแจ้งเลยนะสำหรับ Mazda สอง ตัวนี้เนี่ยสำหรับ 59 Auto Car Gallery ของเราตั้งราคาขายเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย หกพัน กว่าบาทถูกมากๆนะครับเครดิตดีมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นให้ด้วย สองจุดเจ็ดเก้า นะนะครับถ้าสนใจ อยากได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะมีข้อสงสัยตรงไหนก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 สอง หก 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 นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีน้องๆรอให้บริการคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับกับอีกสองช่องทางผมฝากไว้หน่อยนะครับหน้าเพจ Facebook 59 Auto Car Gallery ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับช่อง YouTube ของเรา 59 Auto Channel ดูแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับโชว์รูม 59 Auto Car Gallery ของเราเนี่ยเราอยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์ครับใกล้ๆกับตลาดปัฐวิกรณ์ที่นี่เราเปิดทุกวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนอกเหนือจากเวลานี้ก็นัดหมายเข้ามาลองดูได้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะสำหรับตัว Mazda สอง Eco Car คันหนึ่งที่ภายนอกภายในสวยกิ๊บมากๆครับคันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง